สำนักงานคุมประพฤติจังหวัดสงขลา สาขานาทวี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวณัฐสิมา เอ็มเอ็ม
และดิฉันนางสาว Fa fatihah จิแมง
ค่ะ วันนี้พวกเราสองคนจะพามารู้จักกับกรมคุมประพฤติค่ะ สำนักงานคุมประพฤติเป็นหน่วยงานหลักที่รับผิดชอบในการดูแลผู้กระทำความผิดในชุมชน ซึ่งดำเนินควบคุมความประพฤติให้ผู้กระทำความผิดปฏิบัติตามเงื่อนไขที่ศาลหรือผู้มีอำนาจสั่งและดำเนินการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมผู้กระทำความผิดในคดียาเสพติดตามประมวลกฎหมายยาเสพติด โดยมีเป้าหมายที่สำคัญคือลดโอกาสในการกระทำผิดซ้ำเพื่อคืนคนดีสู่สังคม สร้างความมั่นใจสู่สังคมที่ปลอดภัย วิสัยทัศน์ มุ่งมั่นแก้ไขและพัฒนาผู้ถูกคุมความประพฤติอย่างมีมาตรฐาน โดยบูรณาการกับทุกภาคส่วนเพื่อสร้างความปลอดภัย พันธกิจ หนึ่ง แก้ไขและพัฒนาผู้ถูกคุมความประพฤติตามมาตรฐานงานคุมความประพฤติ สอง ส่งเสริมและเฝ้าระวังความปลอดภัยในชุมชนด้วยระบบงานคุมประพฤติ สาม ขับเคลื่อนการบูรณาการกับทุกภาคส่วนในการแก้ไขและพัฒนาผู้ถูกคุมความประพฤติ ภารกิจงานของกรมคุมประพฤติ หนึ่ง งานสืบเสาะและพินิจ คือกระบวนการแสวงหาข้อเท็จจริงและรายละเอียดเกี่ยวกับผู้ถูกสืบเสาะและพินิจ ผู้ต้องหาจำเลยนักโทษเด็ดขาด เพื่อประมวลข้อเท็จจริง จัดทำรายงานและความเห็นเสนอประกอบการพิจารณาของศาลหรือเจ้าหน้าที่พนักงานผู้มีอำนาจ สอง งานควบงานคุมความประพฤติ คือกระบวนการควบคุมและสอดส่องผู้ถูกคุมความประพฤติจำเลยนักโทษเด็ดขาดให้ปฏิบัติตามเงื่อนไขและสามารถแก้ไขปรับปรุงตนเองได้เพื่อประโยชน์ในการแก้ไขฟื้นฟูผู้กระทำความผิดและป้องกันอาชญากรรม สาม งานสงเคราะห์ผู้กระทำความผิด คือกระบวนการสนับสนุนและส่งเสริมให้ผู้ที่อยู่ในความดูแลรับผิดชอบของกรมคุมประพฤติได้รับสิ่งจำเป็นในการดำรงชีวิต การบำบัดรักษาอาการป่วยทางร่างกายและจิต การให้ความรู้และฝึกอบรมทักษะชีวิต การประกอบอาชีพตลอดจนการได้รับความช่วยเหลือในด้านอื่นๆ สี่ การทำงานบริการสังคม คือเป็นวิธีการที่ผู้ถูกคุมความประพฤติทำงานบำเพ็ญประโยชน์ให้แก่ชุมชน สังคม หรือองค์สาธารณกุศล โดยไม่ได้รับค่าตอบแทนหรือค่าจ้างในการทำงานบริการสังคม ซึ่งอยู่ภายใต้เงื่อนไขการควบคุมความประพฤติ เป็นมาตรฐานแก้ไขฟื้นฟูเพื่อให้โอกาสผู้กระทำความผิด ห้า การทำงานบริการสังคมแทนค่าปรับ คือเป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับผู้กระทำความผิดที่ศาลพิพากษาลงโทษปรับแต่ไม่มีเงินพอที่จะชำระค่าปรับ สามารถขึ้นคำร้องขอต่อศาลชั้นต้นในการพิพากษาคดีเพื่อขอทำงานบริการสังคมแทนค่าปรับ สำนักงานคุมประพฤติจังหวัดสงขลาสาขานาทวี มีผู้อำนวยการสำนักงานคุมประพฤติสาขานาทวี สามารถแบ่งฝ่ายได้ออกเป็นสองฝ่าย คือ หนึ่ง ฝ่ายยุทธศาสตร์และอำนวยการ มีหน้าที่รับผิดชอบเรื่องแผนโปรแกรมกิจกรรมต่างๆของทางสำนักงาน รวมไปถึงการจัดทำแผนงบประมาณในการ ทำแผนโครงการ เช่น การทำสื่อประชาสัมพันธ์สำนักงาน สื่อการทำกิจกรรม ค่ายของทางสำนักงาน การออกหนังสือราชการ จัดทำหนังสือราชการของทางสำนักงาน และอื่นๆอีกมากมาย และ สอง ฝ่ายคุมประพฤติพื้นที่ ฝ่ายคุมประพฤติพื้นที่สามารถแบ่งออกเป็นสองฝ่ายคือ หนึ่ง ฝ่ายคุมประพฤติพื้นที่หนึ่งรับผิดชอบดูแลเขตอำเภอนาทวีและสะเดา สอง ฝ่ายคุมประพฤติพื้นที่สองรับผิดชอบเขตพื้นที่อำเภอจะนะ เทพา และสะบ้าย้อย ดิฉันได้รับมอบหมายฝึกประสบการณ์ฝ่ายคุมประพฤติพื้นที่หนึ่งมีหน้าที่หลักๆดังนี้ หนึ่ง รับรายงานตัวผู้ถูกคุมความประพฤติ สอง สอบเปิดคดีผู้ถูกคุมความประพฤติรายใหม่ สาม สอบถ้อยคำผู้อุปการะ สี่ ติดตามผู้ถูกคุมความประพฤติที่ไม่มารายงานตัวตามนัด ห้า ตรวจสอบสำนวนติดต่อผู้ถูกคุมความประพฤติให้มาเข้าร่วมกิจกรรมของทางสำนักงานค่ะ
ดิฉันได้รับมอบหมายให้ฝึกประสบการณ์ในฝ่ายคุมประพฤติพื้นที่สอง หน้าที่หลักๆ คือ หนึ่ง รับรายงานตัวผู้ถูกคุมความประพฤติ สอง สอบเปิดคดีผู้ถูกคุมความประพฤติ สาม สอบถ้อยคำผู้อุปการะ สี่ ติดตามผู้ถูกคุมความประพฤติที่ไม่มารายงานตัวตามนัด ห้า ตรวจพิสูจน์อักษรตามร่างรายงานสืบเสาะข้อเท็จจริงค่ะ
ฝึกประสบการณ์วิชาชีพที่สำนักงานคุมประพฤติจังหวัดสงขลาสาขานาทวี ได้ร่วมกิจกรรมอะไรบ้างไปดูกันเลยค่ะ
อยากเก็บภาพเรื่องราวของเราในช่วงเวลานี้ไว้ เก็บบันทึกในความทรงจำว่ามันมีค่าเท่าไร อยากเก็บภาพว่าครั้งหนึ่งเรานั้นรักกันมาแค่ไหน ภาพตรงหน้าที่สวยที่สุด จะเก็บไว้ในใจ ไม่มีวัน นเลือน